สวัสดีครับ ผมสายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ วันนี้ก็วันที่ 20 ครับวันนี้เป็นวันเลือกตั้งครับเลือกตั้งสบจและสจครับ แต่ละก็ เรียนเชิญทุกท่านครับ ไปเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับ เพราะว่าเราทุกคนมีสิทธิ์ก็ใช้สิทธิ์กันทุกทุ่นทั่วหน้านะครับเรียนเชิญทุกท่าน ตอนนี้ ผมก็เลือกตั้งเรียบร้อยแล้วครับ ก็ ถึงเวลาจะมา ตั้งเวทีครับ ออนทัวร์ซีครับ ประวัติออนทัวร์ซีมันบ่มีครับบ่มีใน โลกหยังในอย่างทุกอย่างครับ เป็นหน่วยเทสมาเกิดใหม่ แต่เป็นสิ่งที่ของที่มีแล้วคือออนทัวร์7กะได้ยุบไป โดดทีเดียว ออนทัวร์14กะบ่มีครับ ก็เลยมารวมกันเป็นที่ ออนทัวร์4ครับ เพราะว่าออนทัวร์7ก็ยุบครับ เพราะว่าอาจารย์จอย ไปอยู่ออนทัวร์3เหมือนเดิมครับ ไปอยู่กับหมอลำนามิหัวครับ เป็นระบบเสียงบาเทคครับ ทักทายกันครับ กะเวทีกะว่างครับที่นี่ครับเวทีแสงสีกองเพลงนะครับ ว่างหิวเขาแล้วกินเขาได้ไอเอาปลามาต้มกินน้ำนะครับสวัสดีครับ คนอีสานมักมวนสวัสดีครับหนาวบ่ครับบ่หนาวกันนะครับ ก็เลยมาร่วมตัวกัน ใหม่ ครับเป็นเวทีเครื่องปั่นไฟแสงสีเสียง ครับเป็นซื้อใหม่ครับ เป็นออนทัวร์ซีครับออนทัวร์3ก็เลยอาจารย์จอยครับอาจารย์จอยโพดการโพดง่ายนะครับเด้อหมอลำหน้ามี60,000เหรียญใส่กับโพดนี่ด้วยครับ ออนทัวร์รับงานเริ่มต้นจากบาทครับรับงานเริ่มต้น3,500ครับผม <laughs> 3,500เงินมาจำครับผม เราจะพาไปเบิ่ง นี่คือระบบไฟกองไฟอยู่นี่ครับบีมของไอโฟนบอร์ดยังเต็มอย่างนี้นี่ครับ คือระบบแสงครับ ระบบเสียงกับของหน่วยสมจิตบ่อทองครับ นี่ตู้ท็อป เสียงกลางท็อปเทนกลางละ12เบสเทือนโปรข้างละ24ดอกครับ เป็นใส่รถเอาครับ สมัครเป็นลูกน้องเนี่ยครับมาเลยครับอาจารย์ปูเปิดมิวสิกครับผมสวัสดีครับอาจารย์ขวัญทักทายครับพี่ครับ ผมมีการไม่งานครับก็เลยจอดกันเป็นแถวๆนี่นะครับ สวัสดีครับพี่ต้นทางหลวงครับ สวัสดีครับอาร์มซิบนท่าครับนี่ครับเมืองตุ๋มพงครับสวัสดีครับอาจารย์โจพิพัฒน์ครับนี่ครับ เบสของกิบกับเทิร์นปูครับทั้งหน้าเสียเป็นแท่ไออยครับเป็นเบสทั้งหน้านี้18ใบข้างหลังอีก8ใบเป็น24เสียงกลางก็จะขึ้นไปอย่างนี้ครับ เป็นไปกับหมอลำมูสมจิตบ่อทองครับเป็นบ่ค่อยมีงานก็เลยต้องมาเฮ็ดเวที ไปที่ออนสุด7ครับ มาออกงานพ่อได้เรียนของน้องครับสวัสดีอาจารย์แม่นครับ FC เฮียครับผม ไปที่ ก็จะมีทั้งหมด11ขานะครับเนาะ บที่กลางแล้วก็จะเป็นรถเครื่องเสียงไปจอดข้างแล้วติดไฟใส่เครื่องเสียงเลยครับ ครับรถเครื่องเสียงครับ สมจิตบ่อทองครับ กะ เศร้าใส่ซื้อหน่วย14นะครับ เป็นหน่วย C นะครับเนาะ ครับเพราะผมบริหารงานเองครับทั้งมีเสียงเองแจ็คสิมิกเสียงได้หลังนี้ไปได้หรอกครับงงๆเศร้าๆครับ ตอนนี้ขอบคุณอาจารย์แบ่งเตาง่อยครับนี่ครับอาจารย์อุ้ย ทีมงานอาจารย์อุ้ยเพิ่นครับ เอาเบิ่งทีมงานอาจารย์มือมีเพิ่นกำลังสวัสดีครับเจษฎา ไปที่จักเมตรครับไปที่18 เมตรครึ่งครับ นี่ครับอาจารย์น็อต มือถอนงานหัวหน่วยสี่
เพราะนะครับตอนมาถาตั้งไว้ที่ไหนเลยครับนี่
โอ้หน่วย ตัวต่างที่หน่วยสี่
แม่นครับ
จากหน่วยสี่มาอยู่หน่วยสี่
ครับ
โอ้ยอาจารย์ข้างนอกครับ
ถอนงานอยู่กัน
ถอนงานกันอาจารย์บันดีครับนี่ครับ
ถอนกันครับวันนี้ โอ้โมมีแล้วอยู่แล้วแม่ โอ้ยโมมีอยู่แล้ว
สวัสดีครับอาจารย์ต่ำอยากได้เสือน้ำเงินนะครับ X 2 XL ครับ มันมีขายอยู่ตัว
เดี๋ยวพี่ไว้แล้วครับผม
ไปที่นี่บ่ได้ไปครับสมจิตครับเที่ยงแต่เฮ็ดไปงานเพราะว่างานสมจิตบ่ท่องเพิ่นบ่หลายครับ เดือนละงานสองงานเฮาต้องเฮ็ดเวทีไปออกงานกับบ่ลำสิ่งหน่อยนํครับนี่นะครับ กระรับงาน 7,000 ครับผม ครับผม
7,000ได้วิธีบ่
7,000แต่เงินประจำครับผม สวัสดีครับโปลีออนทัวร์นี่ครับเฮียหมูครับหนุ่มพระเจรทักทายได้อาจารย์หมู
สวัสดีครับ
บอกคือจังเล่นผักหนังอยู่ดิ
มื้อนี้เมื่อยครับบ่ได้กินกาแฟเลยเมื่อยมื้อนี้บ่ได้
โอ้ยมากินไม่กินอยู่กินอยู่ว่ะกินอยู่ว่ะ กินอยู่ว่ะกินอยู่ว่ะ แต่ถามไปดิแต่ถามกินอยู่กินอยู่กินยังกินยังมาเลยกินกาแฟป่ะครับ
กินยังครับ กาแฟป่ะครับ
บ่ครับกินยังครับแบบนี้
กินยังครับ
ตตีนครับผม <laughs> อาจารย์หนูไปใส่ครับผมเพิ่นล่าออกเลยครับ
บ่ได้กิน
เพิ่นเปลี่ยนงานใหม่ล่ะครับเพิ่นพ่อผู้ใหม่แล้ว
มันบอกผู้ใหม่มันลืมผู้เก่าลืมผู้เก่าลืมผู้ใหม่
ลืมกันล่ะครับ ลืมกันเลยสร้างตัวเองไหมครับเพราะว่าคนเฮามันบ่มีผู้นี่เฮาก็ต้องเดินทางต่อไปครับ ผมก็ต้องเดินทางต่อไปของผมเขาก็เดินทางของเขาไป ครับ ก็สู้ๆกันทุกคนทุกคนครับ ตอนนี้เฮ็ดมาเพื่อ เอาแมทไม่ใช่แมทไม่อยู่บ่ล่ะ เอาไม่ได้วัน14เฮาวัน4เฮา โอ้ยแมทไม่ถ้าสีอยู่รุมผีเบิด
โอ้ยถ้าแต่ขอบซื้อดอก ถ้าแต่ขอบซื้อได้
ว่าอย่าไปว่าเอาไม่คัดไปหน่วยมินิ11ได้
ท่านอยู่ไหน
อาจารย์ขนอนี่
ขอบคุณครับที่ถากถาง
สวัสดีครับเสื้อใส่
ถ้าใช่สี่พอ
อยู่นี่ขอแน่ครับผม
ข้างหน้าก็ตรงยังวะ
นี่มึงอาจารย์ขนอครับเสื้ออาจารย์ขนอใส่ดิบ่ครับ เพิ่นใส่มาตั้งญี่ปุ่นนี่
พูดย่างแม่งนะพูด
เห็นบ่
โอ้ยไปบุพันนี้แน่นี่
เห็นบ่เอาใส่บาตรง่าย
มันไหนมาใส่รถไอ้นี่มันไหนมาใส่รถมันจะบ่กีด นี่โอ้ยไปให้ใหม่มันมา เอาพี่วิ่งนี้พี่วิ่งนี้ไอ้ เอาพี่วิ่งไว้เอาตัวท่าสีผลขึ้นนี่หนูจ้า เห็นว่ากระเดยเห็นว่ากระเดย
ขอบคุณครับสำหรับ
ขนาด ตีไม่แข็งขนาดตีไม่แข็งตีไม่แข็งนี่ ยังจะคิดแนวนี่
ฮะ
ยังจะคิดไป
โอ้ยลูกน้องอยู่ที่เป็นงานมันเฮ็ดแห้งกว่านี้อีก
แม่นบ่ ยังเป็นไปคุณแม่บุพันแนวนี่
จังซั่นก็สิได้เฮ็ดพอสี่หาเทื่อบ่
โควิดกำลังมากเนาะครับเฮียครับสู้ๆครับ FC จากเกาหลีครับ โควิดมากกับสู้ครับ ให้จังไดล่ะครับปัญหา โควิดมาปัญหามาล่ะหรือบ่มาก็บ่จัก นอนถาควบตายก็บ่ได้อีกครับ ก็สู้กันไปนะครับ ถ้ามันมาอีกใครอยู่กันยันบ่มาที่ สมโลกแตกได้สิโลกสิแตกได้ว่าซั่นโอ้ยนอนถ่ายโลกแตกตามมาอีก3 ปีมันแตกเทื่อโลกไกล โอ้ยก็โลกแตกกันนี่แหละผมจะบดหนี สบายเห็นระเบิดเนี่ยยันจะบ่ระเบิดติ
อย่าฝ่าใส่นี้ก่อน
บ่ได้ว่าเสียใจคันโลกระเบิดนี้ก็ดีใจเลยนี่ร้อยล้านพันล้านมันเบิดโดด ลาซาตัวดัง ที่ของบทเศร้าอยู่วงหมอลำเรื่องต่อก่อนกันอะไรครับ ก็มีของสมจิตบ่อทองนะครับของหนึ่งเพชรเบื้องชัยแล้วก็ของ หมอลำหน้ามีหกครับ เบื้องทั้งด้านหลังๆนี่เลยครับ เบื้องหลังน้ำเด้อครับเด้อก็จะมาหันมันมาดีดีเหมือนว่า <laughs> วันนี้ขอบคุณอาจารย์ปันดีครับ ขอบคุณเฮียหมูนุ่มพระเดชจอน
ที่มันยางผ่านไปผ่านมาสาดหน้าสาดหลังครับผมเลย
ถ้ากล่องมาใหม่เพื่อกันนั่งนี่ชื่อเลยครับ
แม่นบ่มาอยู่มาหันผู้ใดนอนโกโกโกผู้ใดแม่นเล่าที่สัน
ใจเย็นถอยไปก่อนไปทางผู้เจ้าพุ่น
งาน21เมืองเลยมาบ่ครับผมบ่ได้ไปครับผมสิเตรียมตัวไป หน่วยซีครับ
เบื้องในสุดแล้ว
หน่วยซีนี่งานแรกครับคอนเสิร์ตลำใจไหทองคำครับเต็มรูปแบบครับระบบแสงสีไปครับอาจารย์มด สิได้ไปกับมวยนี่ครับ มวยหมอลำลำมีหกกับอาจารย์จอยไปแล้ว ตัวนี้ก็มือมีคนมีหรอกก็ได้ไปมีเองครับ
นี่อยู่ครับ
เพื่อออกตัวนี้
ผมไปครับเด็ดตูครับ ไม่ไปครับ
ไม่อัดไม่ไม่ครับซะนั่นนะเอาลงก็ได้ครับโอ้ตัวนี้งมันอยู่เอาง่ายขึ้นไปโรด
ไม่ว่าจะซุ่มมันมีตัวเก่า3แผ่นตัวสี่บอกว่าถึงหันเนี่ยครับ
แม่นบอก สวัสดีครับอาจารย์ครับ มาร์คในวันดอกไม้ซาว
อุ้ย เดี๋ยวมานี่มา โอ้ยทีเด้อ
รถแห่มาอำนาจบันแม่เอาเสืออุบลซาวมาหนึ่งตัวนะครับเด้อจาก FC ครับได้ครับ
มันแม่น้ำหนักหรอครับ
เฮ็ดไปผู้ใดอีกแล้ว
ผมหมูอยู่
มันบ่มีเครื่องไปครับอาจารย์เต็งเนือง อาจารย์เต็งเนืองไม่ใครนะ พอเวทีออนทัวร์นี่ขาดตลาดตอนนี้ครับก็เลยต้องเฮ็ดไปครับก็เลยไปเองครับ มือไปกันดีนะครับมือมิกไป <laughs> เมื่อออนทัวร์สี่ออกงานบวกมือมิกนี่ต้องล่า ต้องถอนงานก่อน <laughs>
ไป
ยกเลิกงานหมด
ต้องยกเลิกงานมินิ11มินิหนึ่ง แต่กระโดดแห่ยกเรือครับต้องไปหน่วยซีหน่วยเดียวครับ
อันทวน
ออนทัวร์หนึ่งครับนี่ครับลุงเพชรพงไส้ครับนี่ครับอาจารย์แบ่งเต้าง่อย โอ้อาจารย์อุ่ยแน่นอนเหรอวะ คือจังสันไอ้ ที่สันนั่นบ่
เดี๋ยวไอ้ผู้แปด
ต้องการมือมิกอยู่ครับ อะไรว่าผู้เป็นอาจารย์มือมิก
เดี๋ยวไอ้ผู้แปด
สร้างขึ้นครับ
ดูห้องแห่สามคนเลยนะ1 2 3นั่น สี่ครับ เออสี่เลยนั่น
ข้างบนครับก็
ไป
จะเป็นลักษณะนี้ครับขา
วันนี้สี่ต่อสี่
เอาตัวนั้นคือไปไกลแท้
กูดึงไปนะกล้า
บอกว่าจะฟังมันเหยียบเด้อตรงนี้มันบ่ได้ไกล
เด้อค่อยไกล
โอ้ ชั้นสองนี่โอ้ชั้นหนึ่งนี่เป็นหลังลานโอ้จะเป็นขาไว้ที่ประมาณ11ขาชั้นสองนี่9ขาครับชั้นสาม7ขาครับ เพิ่นก็มาจาก เวทีหมอลำหน้ามีหกครับ เพราะว่า
นกนั่น
รถแกไปขั้นเดียวนะครับยานบ่เบิดนะก็ได้ต้องนี่ครับ
จานแบงค์เตางอย มาบ่ได้ร้องจริงอยู่
เอาตัวไหนไปก่อนสิไล่ไปยาว
ก็ไล่ไปก่อนก็ได้ มักเสียงหัวไปเลยครับพ่อมด เอาตู้เบสของอะไรครับตู้เบสของกิฟครับผม ระบบเสียงหน่วยนี่เป็นของกิฟหมดเลยครับ ไม่ร้อยกับกิฟ หมดกิฟเต็มมิกครับวิกไฟของบริงเจอครับบริงเจอ X32 แรกครับ ไม่ใช่ก็ใส่ X32 แรกครับเพราะว่ามันมี X32 แรกครับเอาไปใส่ยี่ห้ออื่นก็บ่มีเงินซื้อครับ นั่นสวัสดีครับสวัสดีครับหัวหน้าโนครับ ตอนนี้วิธีกับอันกับหมอลำน้ำมีหัวครับกับป้าครับ ขาแรก12 11ขาครับขาสองอัน9ขาขาสามหรือ7ขาครับนี่สนิทครับ จอ LED เขาก็เอาโทษจอโทรทัศน์ LED ครับลอยนิ้วติดข้างหลัง ระวังกรอบระวัง กดไลค์กดแชร์ครับ เป็นไปที่ครับไปออกงานครับเพราะว่า ไปที่ตัวนี้ ปกติไปประจำบัวผันนั่นนะครับ พอตอนนี้ได้ยุบสภาเพราะว่าเครื่องเสียงเลยเอาไปครับ หมอลำนามิหกครับเจอกันมันมืออนครับอยู่จังหวัดเลยครับ อาจารย์เป็นมึงเลยกับไปตัวสวัสดีครับอาคม ว้าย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 
ดังมากเนาะ
สวัสดีครับผู้กิตติศักดิ์ครับมักเสียงหัวครับสวัสดีครับอาจารย์แบ่งเตาง่อยครับ เราอยากไปอยู่ครับอันหมูลำน้ำมีหกอยู่แต่ว่าวาสนาบ่ถึง สวัสดีครับนัดของเพื่อนครับมักเสียงหัวครับ30ครับ นี่ครับแล้วก็ติดชาครับตรงนี้ติดชาครับ ติดจอยเอลดีครับหมอลำนามีหกครับพบกันเลยครับนกพงศกร ปูแปดปูแปดเฮ้า อยู่เดินมา อันนี้ห้องไว้ที่มันห้าขอมันจะฟังเลย <laughs> อันนี้ห้องไว้น้ำนี่ว่าถือกนิ้วถือก
เอามาเขามองมันในระบาด
เวลาถือกนิ้วก็เฮ็ดก็ย่อง ห้องหยัง สวัสดีครับอามซีบนทาครับ อาจารย์จอยน้ำมีหกนะครับครับ ผมสีที่ตามเพิ่นกาแฟเพิ่นอาจารย์จอยนะครับ แฟนเศร้านะครับ สวัสดีครับอาคมปีใหม่สีไปจ้างหมอลำน้ำอยู่ครับมาได้ครับเด้อ ปล่อยให้ดีได้บ้างถือตีได้ บ่ถือตีนข่อย
ครับมาเรื่องกันดึงเข้ากันที่
ระวังข่อยเด้อ <laughs> เบิ่งข่อยเด้ออายเด้อ FC จากสกลนครครับสวัสดีครับสกลครับ หน้ามีหกงานหลายครับงานหลายหลายครับให้เบิ่งงานหลายผมพ่อได้ถ้อยตามเป็นน้ำให้ลำให้รวยครับ ฮ่าฮ่าฮ่าเบิด ศาสตร์ หยาดมองหากินตลกเบิด <laughs> อาจารย์รถดีพวกนี้นี่ ระบบแสงสีเดี๋ยวจะมาติดตั้งครับจังหน่อยตอนนี้ฮะติดปูแป้นนะครับ เสร็จระบบวันที่24 25 26ครับคอนเสิร์ต ไหทองคำครับอยู่อำเภอคงครับ อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา ไอจะขึ้นรอแต่ครับไอ้ตัวนี้บ่เถียงครับรออีหลี <laughs> รอยังครับ หน้ามีหก กับเพชรเบื้องไส้นี่ค่าจ้างจักบาทครับ ค่าจ้างประมาณ180,000ครับ โอ้ระวังตีนดีๆน้อง ข้าจะยืนขี่เขียวอยู่นี่ตีนขาดมันท้ายน้องมันอยู่ปีนมันแสนมาใส่ FC ครับปูเปิ้ลครับสกลนครครับสบายดีครับสวัสดีครับพี่หน่อยครับแก้ว สวัสดีครับ30 FC จากสุรินทร์ครับ ว้าไปสุรินทร์ไปยังไปกินสุรา ว่ามึง เป้า ว่า สั้นแรกครับสั้นแรกคือไม่อัดแผ่นครึ่งครับแล้วก็เป็นวิธีประมาณ11ขาก็คือ11เมตร18เมตรครึ่งครับ สั้น2ก็15เมตรครับสั้น2คือสั้นเต้นสั้น2นี่ก็15เมตรครับ สั้นนั้นก็ตี12เมตรครับ เวลาเขารับงานเขาก็ นี่ที่เขาก็เอาที่เป็นหลัก 7,000 เอาละครับเจษฎา101ครับ เอาขั้นใช้ได้ไอ้ บ่ขั้นมาถือที่ซื้อ ก็ไม่ได้ดิ บ่ขั้นมาถือ เฮ้ ใส่ข้ามมาถือซื้อเอาที่ละ
เอามาอีกตัวนึงเสียหมู
เอามาอีกตัวหนึ่งไอ้
เอาแป้นออกก่อน
สวัสดีครับตักกี้ศรีธัญญา เรื่องตักกี้ศรีธัญญาล่ะบ่เนาะโอ้ตักกี้ศรีธัญญาอยู่ในใจเสมอ ขาดตักกี้ศรีธัญญาไปแล้วโอ้ยงานบ่เดินแหม ตักกี้ยังไงก็อยู่น้ำอยู่หกกันซะก่อนซอยจัดจอยไปซะก่อน ตัวนี้ มุ้ยไผ่กระเซ็ดเอาเองดอก
กันใจดอกกันใจเฮ็ดเอา
ว่า
ฝืนใจได้สิกัน
เริ่มทีมงานไม้สินย่อยแล้วบ่ทีมงานไม้สินย่อย อยากไปเหตุงานนำเด้อมาเด้อครับเด้อม่วนเด้ไม่เหตุงานผม <laughs> เหตุงานผมนี่ทำงานทั้งวันได้1,500เดินไปเดินมาได้5,000ได้นี่เนี่ย <laughs> ว่า ให้เราลิกอาจารย์กันเนาะ มองนี้ต้องเป็นให้เราลิกได้ เออ <laughs> เอากระเป๋าใส่เนี่ยนายห่าง แถวกลาง หนาวบ่ครับ แก้ว ได้อยู่ได้อยู่แข็งได้อยู่ดอกเอากระเป๋าใส่เนี่ยยังแข็งแรง แล้วเขาจะ บังไปเรื่อยๆครับขอบคุณทุกแรงใจวันนี้ครับอาจารย์เพชรนอนน้อยแต่นอนนะอาจารย์เพชรไปอยู่ครับหมอลำน้ำมีหกมวนบ่ ไอ้เมียได้ไหนผัว อาจารย์เพชรผมสมน้ำเราอยากไปอยู่หมอลำน้ำมีหกกี่ดีเลย ไปเจอมวนแต่ครับบัดมวนครับผมไปเลือกตั้งเรียบร้อยแล้วครับทุกคนอยู่นี่ไปเลือกตั้งเรียบร้อยครับเลือกตั้งแล้วก็มาเหตุเดียวเหตุการณ์ในงานครับเพื่อเตรียมไปออกงานคอนเสิร์ตครับ วันที่24 25 26ครับอยู่อำเภอคงครับ ห้วยนี่ครับ ไปงานคอนเสิร์ตไหทองคำครับเป็นแสงสี เต็มรูปแบบครับ แสงสี เครื่องเสียงเต็มรูปแบบครับเต็ม steam ครับ เฮามาเบิ่งว่าเครื่องเสียง
มันก็ใส่หาง่าย
หน่วยนี้สิดังดีบ่ครับ มันสิแก้วบ่ต้องให้อาจารย์ข้างนอกวิจารณ์ครับจังหน่อย
นั่งสูได้นั่งไหนบ่ถ้านั่งสูได้
รับคนงานอีกบ่ครับรับอยู่ครับสมจิตบ่ท่องเส้นหน่วยใดครับหน่วยซี่ครับเครื่องเสียงสมจิตครับแต่ว่าเวทีเป็นเวทีของวงครับ คือผมต้องเฮ็ดเครื่องเสียงไว้เวทีไว้เป็น standby คือยามเวลาสมจิตบ่มีงานผมก็ต้องไปรับงานครับ เพราะว่า ทีมงานก็ต้องการออกงานครับ เบิ่งอาจารย์เพิ่นบูแป้นครับ โอ้อาจารย์อุ้ยแน่นอนเว้ย โอ้สุดยอดสุดยอดอาจารย์ด้วยอีกเลย
นอนแน่
<laughs> คำคมผมอาสิบอเสียบแต่บ่เขียบมันคือน้อยหนาผมบ่มีดอก <laughs> บกาผมนั้นมีแต่ให้มีแต่นา แต่มากระปุยมาไกลบ่แค่มีน้ำตา นอน โอ้ยแม่งงามอยู่รุมเนาะอาจารย์เนาะ <laughs> ยังสิคัดไปให้มวย11บ่ปี11บ่ สวัสดีครับสุปกรณ์บาวสุขเนินครับมวนครับ อาจารย์เพชรนอนน้อย FC ครับเบิร์ดมิวสิกอำเภอวานอนครับ รับคนงานอยู่ครับผม บุคลากรออนทัวร์3แข็งแกร่งวันไหนเจอกันแน่นอนครับออนทัวร์4ครับครับจะได้กับฝากตะกี้ดูแลออนทัวร์3ไปก่อนเด้อ ออนทัวร์3ครับทีมงานหมอลำน้ำไม่หกเข้าก็ต้องเดินหน้าต่อไปครับยิ่งใหญ่ตอนนี้กำลังสั่ง หลายๆอย่างอยู่ <laughs> รับงานแถวเชียงใหม่บ่ครับไปเบิดนะครับอาจจะจ้างครับเนาะ ครับ บ่ไปแต่ปัตตานีครับ นี่ครับเวทีก็กว้างนี่ครับ ก็เป็นเหมาะสำหรับไปคอนเสิร์ตก็ได้ครับ แสงสีผ้าม่านก็มีครับผ้าม่านผมสั่งมาใหม่ๆเลยเอี่ยมๆครับ เราจะประดับให้เบิ่งเรื่อยๆครับเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเนาะ จะได้ก็มีการมีงานกับซอยจ้างให้ด้วยครับเด้อ รับมือมิกอีกบ่ครับเฮียรับอยู่ครับผม14 เมษายนอยู่ไสครับยังว่างอยู่ครับผมยังพอมีงานอยู่ครับ หัวใจผมว่าอ้างจะมีใครบ้างจับจอง จะเปิดโอกาสให้คุณครอบครอง มาจับมาจองหัวใจผมได้ เดี๋ยวครับส่งไกลๆก่อน มึงกล้องไกลๆครับแม่ กล้องเคียนเฮา โอ้ รัดตัวนั้นเยาวๆขึ้นเนื้ออาจารย์เด้อแบบมันหลายอยู่ จะสิว่าแมทใหม่ๆเห็นไปอยู่หน่วยมินิ11บนทาได้ มาตู้เก็บรุ่นใหม่ครับเสียงมวลครับโมมีบอร์ดครับแม่นครับ เพราะว่า ของกิบพัฒนาหลายครับ ของตู้อื่นนี่บอร์ดหลายครับแต่ว่าของกิบนี่บุ้ยบอร์ดครับ นี่คือบอร์ดครับเพราะมันบ่ดัง <laughs> หาฟังครับ ใครอยากติดตามฟังเครื่องเสียง ชุดนี้ไปฟังเลยครับที่สมจิตบ่อทองครับ ยังรักยังห่วงกันอยู่หรือเปล่าบ่ได้ แต่ รับงานไปปสปปลาวบ่ครับสปปลาวว่าเกิดไปแล้วผมจะกลับมาเพราะเขาจะเอาผมอยู่หันเลย
ร้านปูพัดตรงนี้พาสปอร์ตครับ
โอ้ย มันไปยามบ่ได้มาเว้ย
ไปหลายอย่างหลาย
บ่แล้วยามบ่ได้มาที่ย่านติดสาวลาวอยู่หันยามบ่ได้มา <laughs> ยังคงมีเงาเจ้านั้นเป็นเพื่อน รับงาน